สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เด่นอยู่ที่แปดนะคะ วิ่งสามแล้วก็รูดสี่นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็จะเข้าสามสองนะคะ แต่เจาะไม่เข้านะคะ เจาะข้ามไปนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะคะ วิ่งสามแล้วก็รูดเจ็ดนะคะ ศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ สามนะคะ แอดก็จะให้สามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม แล้วก็สามหกหกสามนะคะ เจ็ดนะคะ แอดก็จะให้ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ด สองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะ สามนะคะแอดก็จะชอบสามหก สามหกกับสามห้านะคะ เจ็ดนะคะก็ชอบเจ็ดสาม กับเจ็ดหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ศูนย์ศูนย์ สามสาม เจ็ดเจ็ด แล้วก็สี่สี่นะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าสามหก หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์สามเจ็ดนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบนะคะ เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ